สวัสดีค่ะ นุชได้ชื่อนุชนะคะ เป็นผู้ป่วยเบาหวาน อาการเริ่มแรกคือชาตามปลายเท้าฝ่าเท้าออกร้อน นอนไม่ได้เลยไปตรวจหมอเลยบอกว่าเป็นเบาหวาน ตอนนี้เบาหวานขึ้นตา ตาข้างซ้ายมองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ เลยอยากดื่มสมุนไพรของอาจารย์ดู เพราะไม่เคยดื่ม เห็นแต่ในเฟซว่าน้ำค่าน้ำตาลลด ก็เลยอยากดื่มสมุนไพรอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ หนูชื่อนุ่นนะคะ หนูเป็นผู้ป่วยเบาหวาน เบาหวานขึ้นตา ตาข้างซ้าย ตอนนี้หนูได้ทานยาของคุณหมอ รู้สึกว่าตาข้างซ้าย เริ่มจะมองเห็นลางๆแล้ว ก็อยากทานยาคุณหมอต่อค่ะ ชามือชาเท้าก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว เริ่มรู้สึกขึ้นมากอะค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายตอบสนองกับสมุนไพรของคุณหมอมากอะค่ะ ค่ะ